ก็รู้สึกว่าจากที่ได้ใช้ Generative AI ก็รู้สึกเหมือนแบบเรามีลูกน้องที่แบบไม่รู้จักเหนื่อยแล้วก็ฉลาดอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็คิดว่าตัว Generative AI หรือ AI เนี่ยมันก็ฉลาดมากขึ้นเรื่อยๆเหมือนคนมากขึ้นเรื่อยๆแล้วมันก็จะมีความน่าเชื่อถือมากขึ้นเรื่อยๆก็คนก็จะเข้ามาใช้มันมากขึ้นเรื่อยๆอะค่ะ
ในมุมมองของอาจารย์เลยก็คือมันมาช่วยเนาะในเรื่องของการสืบค้นแล้วก็สร้างข้อมูลเนื้อหาในรูปแบบใหม่ๆนะคะซึ่งเดิมทีเวลาเราจะหาข้อมูลทีเราอาจจะต้องใช้เวลานานเนาะหรือเวลาเราจะสร้างสื่อหรือจะหาข้อมูลอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจจะใช้เวลานานตอนนี้ Generative AI มันก็มาช่วยนะคะทั้งทางด้านการศึกษาทั้งในเรื่องของภาคธุรกิจเองนะคะทั้งรัฐและเอกชน
สำหรับเทคโนโลยี AI นะคะ เราทราบว่าเป็นเทคโนโลยีที่เกิดขึ้นมาระยะหนึ่งแล้ว แล้วก็มีความสำคัญในการที่จะเข้ามามีบทบาทสำคัญในการที่จะช่วยให้เราเปิดมุมมอง มีวิธีการใช้ มีวิธีการเรียนรู้ ส่งเสริมให้คนใช้เนี่ยจะได้มีเทคนิคใหม่ๆ หรือวิธีการใหม่ๆ
เรื่องของการถ่ายทอดหรือว่าการสอนของวิทยากรเนี่ยวิทยากรค่อนข้างให้ความรู้ที่ค่อนข้างลึกนะครับแล้วก็ละเอียดเยอะเลยแล้วก็เราสามารถเอาไปบางเรื่องไปปรับใช้ได้บางเรื่องเราก็ยังเห็นว่าอาจจะลึกไปสำหรับเด็กที่จะเรียนรู้แล้วก็แต่ว่าก็สามารถจะไปเอาไป adapt หรือว่าไปปรับใช้ในการเรียนการสอนกับเด็กได้ครับ
สำหรับการอบรมครั้งนี้นะคะ วิทยากรถือว่าได้มาแลกเปลี่ยนความรู้นะคะ เนื่องจากการเขียน prompt เนี่ยมันเขียนได้หลายรูปแบบ แล้วก็มีวิธีแนวคิดเทคนิคการเขียน วันนี้ค่ะได้รับความรู้ประสบการณ์แล้วก็เทคนิคนะคะของวิทยากรนะคะมาแชร์เพื่อให้เราสามารถเนี่ยคุยนะคะกับ AI นะคะไม่ว่าจะเป็นหลาย ๆ ตัวที่มีอยู่ในท้องตลาดเดี๋ยวนี้ทำให้เราได้ข้อมูลที่มีประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะ
โอ้วิทยากรสอนดีมากเลยนะคะสอนเป็นแบบ step by step นะคะมีความเป็นกันเองนะคะแล้วก็อธิบายนะคะ ในเชิงทฤษฎีได้ละเอียดแล้วก็เข้าใจเป็นลำดับขั้นตอนนะคะจากที่เราเคยใช้มาแบบใช้ทดลองใช้นะคะแต่อันนี้ก็ถือว่าลงลึกรายละเอียดในด้านเทคนิคมากขึ้นค่ะ
จากการสอบ cert ในวันนี้นะคะก็รู้สึกว่าการ ข้อสอบเนี่ยเป็นข้อสอบที่ค่อนข้างที่จะวัดความรู้ความในสิ่งที่เราสามารถทำได้หรือไม่ได้อย่างชัดเจน แล้วก็ คนที่ผ่านการสอบ cert ในครั้งนี้ก็สามารถเชื่อมั่นได้เลยว่าก็คือเขาก็เป็นคนที่มีความเชี่ยวชาญอย่างแน่นอน ในเรื่องของ Generative AI ค่ะ
สำหรับข้อสอบ cert จริงๆมันก็เป็นการฝึกเราในการเขียน prompt แล้วก็รู้ในเชิงเทคนิคมากขึ้นแล้วก็ในส่วนของกฎหมายจริยธรรมนะคะมันก็จะมีในการถามลักษณะเหล่านี้ด้วย
การสอบเนี่ยต้องถือว่าเป็นการได้รับประสบการณ์ค่ะจาก case study เนี่ยที่มีความหลากหลายนะคะเคสที่สอบเนี่ยมันมีในด้านธุรกิจ ด้านชีวิตประจำวันทั่วไปนะคะ ดังนั้นน่ะการที่ไม่ได้มีโอกาสได้เขียนหรือว่าได้ test เนี่ยได้เขียน prompt หลาย ๆ แบบ หรือคิดในการเขียน prompt หลาย ๆ รูปแบบเนี่ยทำให้เราได้ประสบการณ์นะคะในการเขียน นะคะแล้วก็ทำให้เราต่อไปเนี่ยเมื่อเราเจอตัว AI ใหม่ ๆ เนี่ยเราสามารถที่จะสร้าง prompt นะคะที่ทำให้ตัว AI เนี่ยเข้าใจและทำงานอย่างมีประสิทธิภาพค่ะ
ค่ะสำหรับการสอบ cert นะคะเป็นเหมือนกับบรรทัดฐานเบื้องต้นว่าเรามีความรู้ในส่วนของ AI อย่างไร เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครเนี่ยสนใจมันก็จะช่วยให้เราเห็นว่าปัจจุบันเรามีองค์ความรู้ในเรื่องนี้มากน้อยอย่างไร เป็นเบื้องต้นแล้วก็รวมทั้งรูปแบบการสอบอะค่ะเป็นลักษณะของ case study ทำให้เราเนี่ยต้องใช้แนวคิดความคิด กระชับเนาะเป้าหมายให้ตรง ค่ะ
ก็อยากให้คนที่สนใจนะครับในเรื่องของ AI โดยเฉพาะ การใช้ AI ในเรื่องของการเรียนการสอนหรือว่าในรูปแบบอื่นนะครับ มาอบรมแล้วก็สอบเพื่อจะได้เหมือนกันวัดความรู้ตัวเองด้วย แล้วก็เอาไปปรับใช้ในบริบทของตัวเองด้วยนะครับ
ขอเชิญชวนทุกท่านที่สนใจในเรื่องของ Generative AI นะคะ ก็สมัครมาอบรมที่ ARIT นะคะ ก็ มีความสะดวกสบายทั้งในเรื่องของการอบรม แล้วก็ ในขั้นตอนการสอบด้วยค่ะ
เขาเรียกอะไรอะสมรรถนะในอนาคตสำหรับนะคะคนทั้งคนทำงานนะคะทั้งตัวนักเรียนเองไม่ว่าจะเป็นทางด้านการศึกษาหรือภาคเอกชนนะคะอันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งจำเป็นที่คนในยุคนี้และก็ยุคในอนาคตนะคะน่าจะจำเป็นจะต้องใช้นะคะก็ขอเรียนเชิญค่ะ
สำหรับการอบรมนะคะก็ใช้เวลาไม่นานค่ะแค่ 2 วันมันง่ายมันกระชับอาจารย์เขาช่วยกลัดมาแล้ว แล้วก็มีชี้สไลด์ที่ตรงประเด็นทำให้สามารถเอาไปประยุกต์ใช้ได้กับความสนใจส่วนตัวหรือในภาระการงานต่างๆ ก็จะทำให้การมาอบรมเนี่ยได้แนวคิดแนวทางปฏิบัติ แล้วก็ส่วนของ รูปแบบวิธีการเนี่ยค่ะค่อนข้างง่ายไม่ลำบากเนาะเดินทางต่างๆ มาที่นี่ก็ไม่ลำบากสะดวกค่ะ เชิญชวนทุกคนมาอบรมให้ความรู้ตัวเอง แล้วก็ลองสอบ cert ดูค่ะ
การเรียนเรื่อง AI อะค่ะ ต้องบอกเลยว่า มันมีความหลากหลาย ดังนั้นน่ะถ้าเกิดเราได้เรียนกับวิทยากรนะคะ หลาย ๆ ท่านเนี่ยทำให้เรามีประสบการณ์นะคะในการเรียนรู้ในการเขียน prompt ในการเข้าใจ AI มากขึ้น วิทยากรนะคะมีเทคนิควิธีการในการสอนในการเขียนเนี่ยทำให้เราเข้าใจว่า AI เนี่ยคิดอย่างไร โมเดลแต่ละโมเดลที่ต่างกันเนี่ยมันคิดอย่างไร แล้วมันทำงานได้อย่างไร วิทยากรรีวิวตัวแอปพลิเคชันนะคะ หรือโมเดลเนี่ยหลายตัวมากช่วยให้เราสามารถนำไปทำงานได้หลากหลายค่ะ